สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ บนเนื้อที่หนึ่งไร่ค่ะทุกท่าน มีสระน้ำหน้าบ้านหนึ่งลูกนะคะ มีบ้านหนึ่งหลัง ที่ดินแปลงนี้นะคะล้อมรั้วด้วยลวดหนามไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกท่าน ประตูรั้วนะคะ เป็นประตูไม้แบบเลื่อนนะคะ ราคาจากเดิม แปดแสนห้าหมื่น บาท ลดราคาพิเศษไปเลยค่ะทุกท่าน เจ้าของร้อนนะคะ หกแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ทุกท่านราคานี้เลยนะคะ เป็นบ้านใหม่นะคะ มีไฟฟ้ามีประปาพร้อมนะคะ ทุกท่าน พร้อมมีบ้านเลขที่มีใบขอสร้างบ้านอย่างถูกต้องนะคะโฉนดเนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะสำหรับทำเพาะปลูกพืชผักนะคะ หรือว่าเป็นต้นไม้ก็ได้นะคะทำสวนทำเป็นที่พักต่างอากาศบ้านพักอาศัยได้หมดเลยนะคะ มีไฟฟ้าถึงแปลงที่ดินนะคะ ทุกท่าน หกแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ มีหลังเดียวด้วยนะคะ พิกัดอยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือนัดชมที่ดินแปลงจริงได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ ทุกท่านสามารถคุยกับเจ้าของโดยตรงเลยนะคะ ไม่ต้องผ่านนายหน้า ไม่ต้องผ่านคนกลางให้เสียเวลาสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ